ว่า
ห้า นะครับซึ่งเนี่ย
มึงมันบวกกันอยู่ข้างหน้ามีพายุอยู่
มันไม่เยอะถูกต้องไหมเฮ้ยมันบวกแค่ ห้า เองอะไรเงี้ยมันจะเกินหรือเปล่า
ถึงไหนแล้วมีบเร็ว
นะครับ เดี๋ยวนี้จะมานะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ
มึงอีดอกอยู่หน้า Naraka เนี่ยกำลังโหลดข้อมูล
อะโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย
มันใช่เวลาไหม
กูก็ยังงงอยู่เลยนี่อีดอกเข้าเข้าในตัวเกมแล้วเนี่ยมันกำลังจะเชื่อมต่อเนี่ย
มึงได้เอาทาเลรถคูดาวมาไหม
แล้วกูต้องรอ skill กู cooldown ว่า
มึงฮิวรัวๆ ทันไหม ได้ไหม
กูฮิวอิมิไว้เรื่อยๆอยู่ แต่เลือดกูเองก็ไม่ไหว
ไหวปะมึง
เร็วๆถึงไหนแล้วเอาแบบไม่แกง
เฮ้ยอะไรเนี่ยอีเหี้ย
อีดอก โอ้ยกูอยากเล่นพระด้วยเลยอีดอกเป็นแบบนี้เดี๋ยว กูเล่นได้แล้วกูไปช่วยทุกที
อ่ะอีดอกไม่ยื้อแล้วกัน อ่ะกูขออยู่ในวงก่อน
มาแล้วมึงกำลังเข้า
มึง มึงตายไปเลย
มึงไปฮิวก่อน
กู ready แล้วเนี่ย
ตายไปเลยเดี๋ยวกูวิ่งไปชุบ
กู ready แล้วมึง
ทันไหม
Ready to die
เอาอีดอกเอามาครึ่งหลอดแล้วกูช่วยมึงได้แค่นี้แหละ เร็ว
ยื้อชีวิตสุดสายน้ำเกลือ
ไว้ กูเชื่อมต่อ map แล้วมึง
เออมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดินมึงเดินมึงเดินมึงขยับ
เชื่อมต่อ map แล้วสัตว์
วะ
เจนไปรอชุบไปชุบ
เดี๋ยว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 
กูเชื่อมต่อ map แล้วมึง
อ่ะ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 
ไปชุบไปชุบ
อีดอก
ยื้อชีวิตมันก่อน ชุบชุบ เครื่องสาย เตรียมฮิวเตรียมฮิว
กูเข้ามาใน map แล้ว
มึงอะไม่เดินอีดอก
เข้าแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
กูค้าง กูเดินแล้วกูขยับตัวแล้วมึง
มา มา
อีกรอบหนึ่งกูก็ไม่ไหวแล้วอีดอก
กู อยากการยื้อชีวิต
เอ้าอีดอก
มึงมาแล้ว
วิ่งมาเร็วมาตายใกล้
มาแล้ว
ไปตรงไหนอ่ะ
ๆวิ่งเข้ามาในวงสิ
โอ้โหตายเลย
ไปชุบอีเจน
อีเบลวิ่งไปกับกูไหมทันไหม
กูไม่มียา มึงมาฮิวหน้า
อีดอก อีดอกเราวิ่งไปไกลกว่าเดิมอีดอกหาทำมาก
อีเหี้ยวงแรง มึงวงแรงมาก
วิ่ง
วิ่ง
มาทางนี้
กูกินเลือดอยู่มึง
ยอมใจความสามารถ
ออกไปเร็ว
มึงเชื่อมสาย
กูกินเลือดแป๊บ
เชื่อมสายกันไว้ฮิวกันมา
กูเชื่อมสายมันแล้ว
มา อีดอกวงไกลไหมเนี่ย ไกลอยู่ระดับหนึ่งมาเร็ว
มึงฮิวกูให้อีกทีได้ปะ
มึงสลิงมาดิ
แล้วมึงเดินอะไรเหมือนคนเป็นง่อยขนาดนั้น เร็วๆ
สลิงมา
เออเออเออ
โอ้โหตาย
ปล่อยกูไม่ไหวแล้วกูไม่มียา
กูตายเจน
กูไม่มีเลือด อีอีเบลไปแล้ว กูชุบระยะไกลได้
กูเลือดใหญ่
ใกล้ถึงวงยัง
ขอเลือดใหญ่หน่อยขอเลือดใหญ่หน่อย
มึงวิ่งวิ่งไม่ต้องมาห่วงกินเลือดวิ่ง
โอ้ เออวิ่งเลย เข้าวงให้ได้ก่อนแล้วค่อยกิน ไม่เป็นสปีโฮป อีดอก
โอ้โหมึงจะปีนต้นไม้ทำเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ย
การรักษาชีวิตมึงคือแบบ
กูค้างเลยอีสัตว์เอ้ย เหี้ยอะไรวะ
อีมีทำอะไร
เออมึงทำอะไรเออ
ตายอีกแล้วกูค้างอ่ะ
วงหยุดบีบยังเนี่ย
หยุดบีบแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยคนเห็น อุ๊ยมีคน มึงเดิน control ทำไมอีมิบ
โอ้โห
มึงเดินแบบเดิน control เลยเมื่อกี้
มึงเอา control ออกไงอีเจนมึงแบบเดิน
กูไม่ได้แล้วใช่ไหม
เหมือนนาง เดินเหมือนนางแบบ มึงมันไม่ได้จริงอ่ะ มึงแบบเดิน
มึงกูตาย
อ่ะตายก็ตายอีดอก
อีดอกทำไมวะอีกนิดเดียวเอง
มึงเชื่อสายก่อนอีเจนเออ
อีเบลเลือดมึงอะ
กูสลิงมา อีดอกกูรอดปาฏิหาริย์
อีเบลอยู่ไหน
โอ้ยอีดอก
เข้ามาในบ้านหลังนี้ให้หมดเร็ว ตอนนี้กูไม่มียาเลือดช่วยใครเลยนะ
ไม่มีเหมือนกัน รอ skill heal แล้วกัน
ยอมันโหลดตัวละครนะอีสัตว์มันแหลกด้วยอ่ะ
มึงอย่าเดินอย่าเดิน
ขึ้นหลังคาดิ
อุ้ยมึงมันมา
มันมา
ไปแล้ว เออลดลดลด
กูฆ่ามันอยู่
ตายแล้ว
เกาะทองไอ้สัตว์อะไรทองหมดเลย